สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ บ้านปวนผุค่ะอำเภอหนองหินจังหวัดเลย วันนี้โครงการแฟนฉันสดชื่น เอ่อครั้งที่หนึ่งนะคะ ได้มีการอ่า มอบบ้านสร้างบ้านให้คุณตายูนนะคะ นี่ ตอนนี้ก็ยังยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ อันนี้คือทีมงานนะคะ ชาวบ้านที่มาช่วยกัน สนับสนุนโดยทีมงานแฟนฉันนะคะ ผู้นำทีมงานก็คือ บอสชาและซอเฟิร์นค่ะ บรรยากาศน่าอยู่มาก นี่คือบรรยากาศนะคะ ติด ภูเขาติดภูเขาเลยค่ะ เอ่อ คือประมาณว่าคุณตายูนนะคะ แก ไม่มีบ้าน คือยังไงอะ อันนี้คือการ การร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คือการร่วมมือกันของชาวบ้านที่มาช่วยกัน เพื่อที่จะอยากให้คุณตายูนมีมีบ้าน มีที่พักผ่อนที่แบบว่าหลบฝนได้ หลบแดดได้อะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็มีเฮียนิ่มนะคะ เฮียนิ่มณสาขา สาขาสวนสมเด็จและสระบุรี เฮียนิ่มกับเจวิม ก็คือมาเป็นแม่งานที่นี่ เพราะว่า อ่า เป็นคุณตายูนเนี่ยก็คือถือว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของหมู่บ้านเรา เราก็เลยถือว่า ถือว่าเป็นแม่งานในงานนี้เลย ส่วนวันมอบบ้านก็คือวันที่สิบหก เราก็จะมาทาสี ช่วยกันของทีมงานแต่ละสาขาของ อ่าทีมงานของทีมงานแฟนฉันสดชื่น แต่ละสาขาที่จะมารวมกัน ก็คือวันที่ สิบหกเฮีย บกมือหน่อย นี่คือเฮียนิ่ม เฮียนิ่มเป็นแม่ทัพนะคะ แม่ทัพของงานนี้ แล้วก็วันที่สิบหกจะมา ทำคลิปให้ชมอีกว่า วันที่สิบหกนั้น บ้านเราจะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านคุณตายูน เป็นบ้าน ที่น่าอยู่และบ้านที่อบอุ่นมาก หลังหนึ่งเลยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ เป็นทุ่งนาติดภูเขา อันนี้คือน้ำใจล้วนๆนะคะ ที่มาช่วยกัน สำหรับวันนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไม่ถ่ายข้างในให้ดูค่ะ เดี๋ยววันที่สิบหก ถึงจะมา ถ่ายให้ชม ทั้งหมดเลย สำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ